สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวีณรัตน์ โกติรัมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธันวรัตน์ สุขเก่า พวกเราเป็นตัวแทน กลุ่ม มาศึกษาเกี่ยวกับศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ ในโครงงานของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งศาลพระหลักเมืองนะคะ มีลักษณะเป็นอาคารศิลปะขอมค่ะ เป็นที่ประดิษฐานเสาหลักเมืองบุรีรัมย์ซึ่งมีอยู่2ต้น แปลกจากเสาหลักเมืองจังหวัดอื่น เพราะว่ามีแค่ต้นเดียวค่ะ สันนิษฐานว่าเสาต้นที่อยู่ด้านหน้าตั้งขึ้น เมื่อเมืองแปะในสมัยกรุงธนบุรี ส่วนเสาหลัก ที่อยู่ด้านหลัง ตั้งขึ้นในสมัยที่ยกเมืองแปะขึ้นเป็นเมืองบุรีรัมย์ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองบุรีรัมย์และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบุรีรัมย์ซึ่งแต่เดิมนั้นอาคารพระหลักเมืองมีขนาดเล็กและมีศาลเจ้าเมืองจีนอยู่ในหลังเดียวกันค่ะ ต่อมาเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ได้ทำการบูรณะและสร้างศาลพระหลักเมืองใหม่ในปีพ.ศ. 2548 โดยให้กรมศิลปากร ออกแบบเป็นปราสาทหินศิลปะขอมที่งดงามวิจิตรค่ะ เพื่อให้สมกับที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นดินแดนแห่งปราสาทหิน โดยนำแบบอย่างจากปราสาทเขาพนมรุ้ง โบราณสถานที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ศาลหลักเมืองนะคะ เดิมเป็นอาคารไม้สังกะสี ตั้งอยู่บริเวณเดียวกับอาคารศาลหลักเมืองใหม่ แต่ไม่มีข้อมูลในการก่อสร้าง ต่อมาในปีพ.ศ. 2532 ได้ทำการบูรณะศาลหลักเมืองขึ้น เพราะหลังเดิมชำรุดทรุดโทรม เป็นอาคารคอนกรีตคือปูน แบบจัตุรัสชั้นเดียว หลังคาแบบซ้อน3ชั้น ตรงกลางหลังคาเป็น มณฑปเป็นฉัตร5ชั้น ตัวอาคารทำลวดลายแบบประยุกต์กับลายปูนปั้นแบบไทยจีน ในปีพ.ศ. 2548 ได้มีการบูรณะศาลหลักเมืองขึ้นอีกครั้ง โดยมีการก่อสร้างสถาปัตยกรรม ขอมประยุกต์เพื่อให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของเมืองบุรีรัมย์ที่มีปราสาทหินสมัย ขอมจำนวนมากดังที่ปรากฏในปัจจุบันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ